สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะนะคะเจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะพี่ยาย่าจาก สวัสดีค่ะบอสละสวัสดีค่ะนะคะพี่ยาย่าจากประเทศอังกฤษนะคะเปิดร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษเป็นเจ้าของร้านเล็บค่ะแล้วก็ทำระบบ ที เอส ดับเบิลยู กับครูสิตานะคะซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ทั่วโลกและตอนนี้เราก็มีร้านทองออนไลน์ไปทั่วโลกเช่นกันนะคะ ใครสนใจออมทองนะคะก็ inbox ได้นะคะวันนี้พี่ยาย่ามาบอกข่าวดีนะคะเสียงชัดเจนหรือเปล่าคะนะคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาบอกถึงข่าวดีสำหรับทุกคนนะคะใครที่เก็บเงินไม่อยู่โอ้ยเก็บเงินไม่อยู่เหตุจังไหนเอาไปซื้อนั่นซื้อนี่กินหมดบ่มีเงินเก็บนะคะอยากเก็บเงินพี่น้องมีอีก มีอีกทางหนึ่งค่ะพี่น้องใครอยากเก็บเงินอยู่มีอีกทางหนึ่งก็คือเอามาออมออมทองค่ะนั่นก็คือการออมทองปกติแล้วนะคะเราไปซื้อทองนี้เราจะต้องหอบเงินไปซื้อโอ้ยอยากได้ทองสองบาทก็ต้องมีเงินจำนวนเท่ากับทองสองบาทไปซื้อเราต้องมีเงินก้อนไปซื้อจริงไหมคะเรานะคะจะไปเซ็นเขาก็ไม่ได้จะไปบอกเขาว่าโอ้มาจำไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวอีกสิ้นเดือนจะเอามาจ่ายแบบนี้ก็ไม่ได้กับพี่น้องคะนั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมระบบที่สุดเจ๋งของเราถึงได้ออกระบบมานะคะคุณเพลินได้สร้างระบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องทุกคนค่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากออมเงินผู้ใดอยากมีเงินเก็บนะคะต้องใช้ระบบของเราผ่านระบบนี้นะคะซึ่งเป็นระบบสุดยอดมากนะคะวันนี้นะคะถ้าคุณจะซื้อทองคุณก็ต้องมีเงินไปซื้อทองหนึ่งบาทหรือสองบาทแต่ข่าวดีของเรานะคะคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อน คุณสามารถสะสมทองกับระบบของเราได้แค่เริ่มต้นสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ยสะสมทองกับระบบที่ เอ ดับเบิลยู มีแต่ใดกับใดค่ะพี่น้องประโยชน์มากมายค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะประโยชน์มีมากมายนะคะแถมยังได้เก็บเงินเก็บเงินอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่าเอามาออมทองนะคะใครที่เก็บเงินไม่อยู่ใครที่อยากมีเงินเก็บนะคะเพราะทองนะคะทองสามารถที่จะเป็นเงินเก็บให้เราได้เราสามารถเอาทองไปขายได้และทองมีแต่ราคาขึ้นราคาขึ้นตลอดนะคะสมัยที่พี่ยาย่าเป็นสาวนะคะทอง สี่พันห้าร้อย บาทกับพี่น้องนะคะและพอมาอีกไม่นานพี่ยาย่าเอาไปขายนะโอ้โหทองบาทหนึ่งหมื่นแปดสมัยก่อนโน้นนะได้กำไรเพิ่มเห็นไหมคะนะคะทองมีแต่ได้กำไรเพิ่มทองมันมีแต่เพิ่มไม่มีลงถึงลงมันก็มีขึ้นมีลงค่ะพี่น้องคะนั่นคือทองนะตามสมาคมทองนะคะใครที่ออมทองก็เท่ากับเก็บเงินค่ะพี่น้องนะคะเก็บเงินซึ่งเป็นการเก็บเงินที่ปลอดภัยในการออมทองถ้าเราไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ถ้าเราไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหมคะเรามาขายต่อมันก็ขายได้นิดเดียวแต่ทองราคาไม่ตกค่ะมีแต่ขึ้นกับขึ้นการที่เราจะสะสมบางสิ่งบางอย่างหรือสะสมเออบางคนสะสมสแตมบางคนสะสมโน่นนี่นั่นนะแต่ได้ราคาไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าคุณมาสะสมทองคุณมีแต่ได้กับได้ใช่ค่ะจริงค่ะบอสรัฐนะคะทองขึ้นตลอดมีแต่ได้กับได้นะคะซึ่งปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ค่าเงินจะเป็นไปตาม แต่ละประเทศขนาดไหนนะคะเงินค่าเงินจะตกหรือค่าเงินจะเป็นยังไงแต่ทองค่ะพี่น้องทองยังคงที่ค่ะโอ้โหไปที่ไหนถ้ามีทองนะคะไปประเทศไหนถ้ามีทองคุณก็ได้รับการต้อนรับเหมือนกันเหมือนกันกับเงินบางครั้งมากกว่าเงินอีกนะคะและที่สำคัญนะคะคุณสามารถใส่แล้วก็สวยงามด้วยนะคะและยังมีคุณค่าด้วยนะคะนั่นคือทองนะคะยิ่งเราได้ใส่ทองมันเหมือนกับการเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะอันนี้นะคะอยู่ที่เราเชื่อด้วยและในระบบของเราไม่มีเฉพาะทองอย่างเดียวเรายังมีของมงคลด้วยที่เป็นทองนะคะและก็หินมงคลที่ร้อยกับทองด้วยทองแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยมีลายทองให้เลือกมากมายค่ะตอนนี้นะคะคุณเพลินก็ทยอยเอาลายทองเอาทองใส่นะคะให้เราสามารถที่จะกดซื้อกดออมได้มากมายเลยค่ะข้อดีของการที่คุณออมทองค่ะพี่น้อง ข้อดีของการที่คุณออมทองนะคะคุณสามารถที่จะมีเงินนะคะมีเงินเก็บโดยการผ่านเป็นรูปของทองค่ะพี่น้องคะโดยผ่านเป็นรูปของทองแล้วก็มันปลอดภัยด้วยประโยชน์ของลูกค้าที่มาออมทองกับเราค่ะประโยชน์ของลูกค้าที่มาออมทองกับเรานะคะหนึ่งเลยระบบของเราสุดยอดมากค่ะเมื่อคุณโอนเงินเข้าระบบนะคุณต้องโอนเงินเข้าบริษัทเท่านั้นนะคะคุณไม่สามารถที่จะโอนเงินให้คนอื่นนะคะต้องเป็นบริษัทเท่านั้นนะคะถ้าคุณโอนเงินให้คนอื่นนั่นไม่ใช่แล้วค่ะนะคะนั่นไม่ใช่แล้วนะคะถ้าคุณจะโอนเงินมีคนบอกให้โอนเงินให้เขานั่นไม่ถูกไม่ไม่ถูกต้องนะคะบริษัทไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นคุณต้องโอนเงินเข้าระบบอย่างเดียวโอนเงินเข้านะคะของบริษัทอย่างเดียวนะคะร้านเพชรทองมงคลเนรมิตนะคะเป็นเป็นบัญชีของบริษัทนะคะซึ่งถ้าคุณจะออมทองนะคะเราก็มีส่งให้นะคะและ ระบบของเรามันเจ๋งตรงนี้ถ้าคุณโอนเงินเข้าระบบปุ๊บ โอนเงินเข้าระบบปุ๊บนะคะเราก็จะมีเป็นระบบที่เก็บเหมือนกับเป็นกระเป๋าค่ะเก็บเงินให้กับคุณนะคะเป็นกระเป๋าเก็บเงินให้กับคุณถ้าคุณยังไม่ยังไม่ซื้อทองในตอนนี้คุณสามารถเก็บเงินในกระเป๋าที่ในระบบอ่ะได้ตามระยะเวลาที่คุณปรารถนาที่คุณต้องการเออฉันจะเก็บให้ครบห้าบาททองห้าบาทแล้วจะซื้อตุ่มทีเดียวเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องหรือคุณจะเก็บไว้รอเวลาที่ทองมันขึ้นนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะทองที่มันมีราคางามสำหรับคุณคือราคามันถูกสำหรับคุณอ่ะนะคะทองมันจะมีขึ้นมีลงตามสมาคมทองค่ะเขาก็จะมีนะคะทองวันหนึ่งอ่ะนะคะมีอัปเดตสี่ครั้งนะคะทุกคนขานะคะคุณก็รอจังหวะว่าเฮ้ยทองตอนไหนวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือวันมะรืนหรือวันไหนมันจะเป็นราคาที่เหมาะกับคุณคุณค่อยกดซื้อได้พอคุณกดซื้อปุ๊บนะคะ สองเลยเวลาที่คุณกดซื้อนะคะคุณก็จะมีนะคะทองนะระบบเราเจ๋งตรงที่ว่าคุณก็จะได้เห็นเลยว่าราคาเงินที่คุณออมมาเนี่ยมันจะขึ้นประเมินเลยว่าคุณได้ทองกี่กรัมค่ะพี่น้องคะอุ้ยสุดยอดมากคุณสามารถที่จะเห็นได้ว่าเฮ้ยทองของฉันมีนี่นะสิบเอ็ดกรัมแล้วนะห้ากรัมสิบกรัมแล้วแต่คุณสะสมไว้นะคะหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมอย่างนี้แล้วแต่คุณนะคะเงินของคุณมันจะสะสมเพิ่มเป็นทองไปเรื่อยๆนะคะหรือคุณไม่คุณยังไม่อยากซื้อทองตอนนี้คุณก็สะสมเป็นเงินไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยซื้อครั้งเดียวเอออยากได้ทองสองบาทค่อยซื้อครั้งเดียวนะคะนี่คือนะคะระบบเรามันสุดเจ๋งมากขนาดไหนนะคะและ สองเลยนะคะสวัสดีค่ะมาดามเจี๊ยบสองเลยนะคะระบบเรามีรางวัลให้คุณถ้าคุณสะสมทองนะคะครบตามจำนวนที่ระบบนะคะตั้งไว้นะสมมุติระบบตั้งไว้ว่าถ้าคุณสะสมทองครบสองบาทนะคะคุณจะได้รางวัลเท่านี้เท่านี้นะคะถ้าคุณสะสมครบปุ๊บคุณแลกทองออกมาคุณได้รางวัลเลยค่ะเห็นไหมคะว่านะคะซื้อทองที่ร้านก็ไม่ได้ของรางวัลแบบนี้นะคะแต่สะสมทองกับเราเริ่มต้นจากสองร้อยบาทคุณยังสามารถได้ทองอ่ะเออสะสมให้คุณนะทุกครั้งนะเรามีระยะเวลาถึงหนึ่งปีเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะและ นอกจากคุณได้รางวัลแล้วนะคะข้อสามเลยนะคะคุณได้มากกว่านั้นอีกทุกๆการสะสมโอนเงินเข้าระบบของเราสองร้อยบาทอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องทุกๆการสะสมเงินสองร้อยบาทโอนเข้าบริษัทของเราในระบบของเรานะคะที่คุณกดออมทองกับเราคุณมีโอกาสลุ้นรางวัลนะคะลุ้นรางวัลในสิ้นเดือนเราจะเอาชื่อของคุณรายชื่อของคุณอะมาจับรางวัลนะคะโหมี สามถึงห้า รางวัลเลยนะคะเป็นรางวัลทองค่ะเป็นแหวนทองที่ ครูสิตาและคุณเพลินตั้งใจมอบเป็นรางวัลให้กับลูกค้านะคะตอบแทนที่คุณมาใช้ระบบของเราเห็นไหมคะว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะคะคุณได้ถึงสามต่อเลยเห็นไหมว่าการออมทองกับเรามันดีขนาดไหนถึงแม้ว่าคุณไม่มีเงินก้อนที่มันจำนวนเยอะไปซื้อทองตามร้านเลยแต่คุณสามารถออมทองกับเราเรามีร้านทองเรามีระบบที่ถูกต้องตามกฎหมายทองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราของแท้นะคะและเราก็สามารถที่จะสะสมให้คุณทำให้คุณง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอยู่ที่ไหนของหลืบโลกคุณก็สามารถออมทองกับเราได้อุ้ยมันสุดเจ๋งขนาดนี้ค่ะพี่น้องคะนะคะที่ระบบนะคะของเรานะคะออมทองนะคะกับ ที เอส ดับเบิลยู และร้านทองห้างเพชรทองเยาวราชมงคลเนรมิตกับพี่น้องโอ้ยมันสุดยอดขนาดนี้และที่สำคัญไปกว่านั้น คุณไม่อยากเป็นลูกค้าอย่างเดียวโอ้โหคุณอยากร่วมงานกับเรานะคะถ้าคุณอยากร่วมงานกับเราคุณก็มีผลประโยชน์เหมือนกันกับพี่น้องคะแต่คุณต้องเป็นนะคะสมอนขึ้นไปค่ะคุณต้อง ซื้อสินค้าจากระบบ ที เอส ดับเบิลยู สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไป คุณก็จะได้เป็นตำแหน่ง Small ทุกตำแหน่งเริ่มต้นที่ Small นะ Small ขึ้นไปจนถึง Super วี ไอ พี คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับกำไรจากทองในการแนะนำคนอื่นนะคะ ถ้าคุณไม่อยากเป็นลูกค้า โอ้โห ซื้อทองแล้ว โอ้โห ฉันอยากทำกับระบบนี้จัง มันสุดยอดมาก มันโคตรเจ๋งเลย โอ้โห ครูสิตาให้สุดยอดมาก ให้เงินเยอะมากนะคะ คุณได้นะคะ คุณต้องเป็นระดับ Small ขึ้นไปก่อนนะคะ และประโยชน์ของตัวแทนของเราดีขนาดไหนนะคะ หนึ่งเลย เมื่อคุณแนะนำคนมาออมทองในระบบของเรา เมื่อคุณนะคะ แนะนำคนมาออมทองในระบบของเรา ออมทองครบ หนึ่งพัน บาท คุณได้รับเงินขวัญถุงทันที ห้าสิบ บาทค่ะพี่น้อง คุณได้รับทันที ห้าสิบ บาทนะคะ หูยทองซื้อง่ายขายคล่องค่ะพี่น้อง ขายคล่อง ขายทองนี่ขาย โอ้โห ขายดียิ่งกว่าขายอาหารอีกพี่น้อง นั่นแหละนะคะ ถ้าคุณแนะนำคนคุณก็ได้รับเงินทันทีเลย ห้าสิบ บาท ครั้งเดียวนะทันทีเลย ห้าสิบ บาท และมากไปกว่านั้นอีก สอง เมื่อลูกค้าซื้อทองจากระบบของเรา คุณจะได้รับเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท จากค่ากำเนิดนะคะ ค่ากำเนิด นะคะ จากค่ากำเนิดที่ลูกค้ากดซื้อทองนะคะ ลูกค้ากดซื้อกี่ครั้งคุณก็ได้ คุณก็ได้ค่ะ เพิ่มขึ้นอีกนะคะ สมมุติว่าลูกค้ากดซื้อทอง ห้า บาท คุณได้ทันทีเลย สองร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหมคะ สะสมในกระเป๋าของคุณนะคะ มันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น คิดดูถ้าลูกค้าคนนี้ โอ้โห มากดออมเพิ่ม ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม คุณก็ได้เพิ่มไป ไม่มีที่สิ้นสุดนะ ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าลูกค้ายังกดซื้อนะคะ เห็นไหมคะว่ามันเจ๋งขนาดไหน การที่คุณได้เข้าระบบ ที เอส ดับเบิลยู มันสุดยอดมาก เป็นระบบที่ดีที่สุดนะคะ ที่ดีที่สุดที่สร้างรายได้ให้กับคนไทยหรือคนทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คัมพูเดียนะคะ พม่าหรือลาวนะคะ หรือทั่วโลกเลย พี่ยาย่าอยู่ประเทศอังกฤษ พี่ยาย่าก็ได้รับเงินจากระบบ ที เอส ดับเบิลยู และนอกจากนั้นนะคะ ครูสิตายังเปิดร้านทองให้เราได้ค่ากำเนิดอีกนะคะ ค่ากำเนิดจากการแนะนำขายทองอีก ได้กับได้ค่ะนะคะ และเรานะคะซื้อสินค้ามานะคะ เราก็สามารถขายปลีกได้กำไรจากการขายปลีกอีก โอ้ย ได้กับได้กับพี่น้องคะ ระบบนี้ดีที่สุดในโลกเลยนะคะ ที่พี่ยาย่าทำมาเป็นระบบที่ให้มากที่สุดเลยนะคะ พี่ยาย่าทำมา เจ็ด แบรนด์นะ ที่แบรนด์ที่แปดนะคะ ที่พี่ยาย่าอยู่และได้รับเงินตลอดนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาสินค้านะคะ ซื้อสินค้ามานะคะ แล้วก็ขายปลีกได้อีก และถ้ามีการสั่งซื้อสินค้าในระบบของเราอีกนะ เรารับเงินนะคะ จากในระบบอีก รับเงินเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากระบบอีกนะคะ และถ้าเราแนะนำคนอีกเราก็ได้เพิ่มอีก คือมีแต่ได้กับได้ค่ะ เข้าระบบ ที เอส ดับเบิลยู ไม่มีว่าไม่ได้ถ้าคุณทำ เออถ้าคุณทำเด้อพี่น้อง ถ้าบ่เฮ็ดบ่ได้แหม เออ คุณต้องทำด้วยนะคะ คุณต้องลงมือทำ โอ้ยอยากร่ำอยากรวยสมัครระบบ ที เอส ดับเบิลยู มา นั่งเก่าตูดอยู่บ้าน นั่งแค่ขีดดื้อดม บ่โพสขาย บ่ออกมาไล่ บ่เฮ็ดอีหยัง บ่ได้จักบาทค่ะพี่น้อง เออ นะ นั่นคือเป็นระบบที่สุดยอดให้กับเรานะคะ สามเลยนะคะสามข้อดีของคนที่ประโยชน์ของตัวแทนกับเรามาเป็นตัวแทนกับเรานะคะสามถึงแม้คุณไม่ได้ออมทองสักบาทเดียวคุณบ่ได้ซื้อทองในระบบสักบาทเดียวคุณสามารถได้รับส่วนแบ่งจากระบบทันทีที่ลูกค้านะคะกด สั่ง ทองซื้อทอง ในลิงก์ของคุณบริษัทจะมีลิงก์ให้คุณค่ะบริษัทจะมีลิงก์ให้คุณนะคะแต่คุณต้องเป็นระดับ small ขึ้นไปนะคะ dropship หรือผู้ช่วยโพสต์บ่ได้เด้อค่ะคุณต้องนะคะคุณต้องเป็นระดับ small ขึ้นไปบริษัทจะมีลิงก์ให้กับคุณคุณสามารถนำลิงก์ของคุณไป ให้กับคนที่เขาสนใจที่จะออมทองคุณก็จะได้ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ซื้อทองในระบบสักบาทเดียวไม่ได้ออมทองสักบาทเดียวคุณก็จะได้รับส่วนแบ่งจากค่ากำเนิดที่ครูสิตาและคุณเพลินมอบให้นะคะระบบ ที เอส ดับเบิลยู สำหรับคนที่รักเราจริง คนที่อยู่กับ ที เอส ดับเบิลยู นะคะคนที่ทำกับระบบของเราอยู่คนที่ยังรักกันอยู่คุณก็จะได้ส่วนแบ่งนะคะนอกจากนั้นนะคะมีเยอะกว่านี้อีกนะคะครูสิตาและคุณเพลินนะคะ ตั้งใจที่จะแบ่งปันตั้งใจที่จะให้สำหรับลูกๆนะคะตัวแทนนะคะซึ่งคุณมาร่วมเป็นนะคะเจ้าของแบรนด์กับครูสิตาในระบบ ที เอส ดับเบิลยู คุณแค่ลงทุน สามพันห้าร้อย บาทคุณได้เป็นเจ้าของแบรนด์กับครูสิตาแถมคุณยังได้เป็นเจ้าของร้านทองอีกพ่อแม่พี่น้องแมวมันคือคักแต่แม่เออดีขนาดไหน สามพันห้าร้อย บาทเป็นเจ้าของร้านทองรวมกับครูสิตานะคะคุณไปเปิดร้านทองเอง สามพันห้าร้อย บ่ได้เด้อสิบอกให้พ่อแม่พี่น้องโอ้ยบ่าวหลกคนลุกตื่นเต้นค่ะพี่น้องตื่นเต้นน้ำคนที่สิมีเงินเก็บคนที่สิได้สะสมทองซื้อให้พ่อให้แม่นะคะทดแทนบุญคุณพ่อแม่โอ้ยมันสุดยอดมากนะคะเราไม่มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำที่จะไปซื้อทองเพื่อเป็นของขวัญให้พ่อกับแม่ของเราได้แต่คุณสามารถสะสมเงินสองร้อยบาทกับพี่น้องสะสมไปเรื่อยๆจนได้ทองซื้อให้พ่อแม่ใส่อุ้ยนะให้พระที่บ้านได้บุญกับพี่น้องนะคะคุณเงินทองจะหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทางเพราะคุณเป็นคนกตัญญูเออเห็นไหมนะคะเห็นไหมว่าระบบของเราช่วยทำให้นะคะคนมีชีวิตที่ดีขึ้นและทำให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะเพราะสินค้าที่ออกจากร้านทองของเราทองที่ออกจากร้านทองของเราเป็นทองมงคลค่ะพี่น้อง ครูสิตาชอบสิ่งมงคลครูสิตาเป็นคนคิดดีคิดบวกนะคะครูสิตานะคะนะคะทำให้ทองของเราเป็นทองมงคลที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ใครๆได้ใช้ทองกับเราได้ใส่ทองกับเราได้ออมทองกับเราแม้แต่โอนเงินมาสองร้อยบาทคุณก็เป็นคนมงคลคุณก็จะมีสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอย่าลืมนะคะว่าการที่คุณได้พลังงานดีๆจากเจ้าของแบรนด์ ที่เป็นคนที่คุณภาพคับแก้วนะคะคุณก็จะได้ความมงคลไปด้วยเพราะครูสิตาเป็นคนคิดดีคิดบวกและทีมงานของครูสิตาทุกคนนะก็เป็นคนที่คิดดีคิดบวกพัฒนาสมองพัฒนาจิตใจยกระดับจิตใจหัวใจให้ฟูขึ้นทุกคนนะคะที่ทำสวัสดีค่ะชาลินีสวัสดีค่ะนะคะคนที่ทำนะคะระบบ ที เอส ดับเบิลยู ผ่าน การคัดกรองและ เปลี่ยนความคิดไปในด้านดีเกือบทุกคนค่ะทุกคนค่ะนะคะถ้าใครได้ดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเขาจะมี จิตใต้สำนึกที่ดีเขาจะเป็นคนดีนะเขาจะเป็นคนที่มีจิตวิญญาณดีมีหัวใจดีมีนะความเป็นผู้ให้เหมือนกับครูสิตานะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะออมทองกับใครคุณจะซื้อสินค้าระบบ ที เอส ดับเบิลยู กับใครนะคะคุณก็เป็นคนมงคลเหมือนกันคุณก็จะได้รับนะคะได้รับสิ่งดีๆได้รับพลังงานดีๆจากสิ่งที่นะคะทีมงานของเราหรือว่าทุกคนที่คุณซื้อสินค้าของเราทุกอย่างนะคะมีคุณภาพแล้วก็เป็นมงคลให้กับคุณทุกคนคุณนะคะ มั่นใจได้นะสินค้าของเราคุณภาพคับแก้วนะคะตั้งใจที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนให้มีชีวิตดีขึ้นและทำให้ทุกคนมีจิตใจที่งดงามที่เป็นจิตใจผู้ให้จิตใจที่ดีเมื่อไหร่ที่คุณนะคะเชื่อในด้านดีคิดดีทำดีนะคะพลังดีๆจะส่งเสริมคุณยกระดับชีวิตของคุณให้สูงขึ้นสูงขึ้นคุณจะมีชะตาขาขึ้นถ้าคุณเชื่อด้านดีทุกคนคะถ้าใครสนใจนะสนใจออมทองโอ้ยหนูสนใจออมทองซื้อแหมพี่ยายานะคะ inbox เข้ามาหลังไมค์พี่น้องพี่ยาย่านะคะจะแนะนำให้นะคะจะแนะนำให้แล้วก็ส่งลิงก์ให้นะคะแล้วก็บอกว่าทำแบบไหนยังไงนะคะและถ้าคุณ นะคะอยากอุ้ยพี่ยายาหนูอยากร่วมงานกับพี่ยายาหุ้ยขนลุกหนูอยากร่วมงานกับพี่ยายาหนูอยากเฮ็ด ที เอส ดับเบิลยู สามพันห้าร้อย บาทค่ะเริ่มต้นตรงนี้คุณก็มีระบบเป็นของตัวเองคุณเป็นเจ้าของนะคะแบรนด์ร่วมกับครูสิตาและคุณเป็นเจ้าของห้างทองนะคะร่วมกับครูสิตาและพี่ยาย่าทันทีเลยนะคะและคุณสามารถที่จะรับรายได้แต่คุณนะคะต้องผ่านการเรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันก่อนนะคะพี่ยาย่าไม่รีบนะคะถ้าคุณนะคะจิตใจยังไม่ได้นะคะยังคิดดีคิดบวกไม่ได้นะคะยังด่าผัวด่าลูกยังด่าคนอื่นยังอิจฉาคนอื่นยังแช่งชักหักกระดูกคนอื่นอยู่บ่ต้องมาร่วมงานกับพี่ยายาค่ะพี่ยายาบริพี่ยาย่าต้องการแค่คนที่ผ่านการเรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันเคลียร์จิตปรับใจนะคะและมารวยไปด้วยกันสำหรับวันนี้นะคะใครสนใจหลังไมค์เด้อกับพี่น้องผู้ใดสนใจหลังไมค์จ้านะคะวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะไปแล้วพี่น้องแมวบาย